EP 4กับใบในการตกแต่งงานวันเกิดให้เจ้าออค่ะ จะบอกว่าสิ่งที่สู้ชีวิตที่สุดสำหรับวันนี้ก็คือการเป่าลูกโป่งค่ะทุกคนใบเป่าจนปวดกรามปวดแก้มอ่ะใดๆคือสั่งลูกโป่งมา100ลูกแต่เป่าได้แค่10ลูกเองไม่ไหวค่ะทุกคนเดี๋ยวขอพักใส่หมวกให้ยายออแป๊บ <laughs> น่ารัก หลังจากที่ใส่หมวก Happy Birthday ให้ยายออเสร็จอะเราก็มาทำลูกโป่งกันต่อค่ะ แต่ลูกโป่งอันเนี้ยดีหน่อยค่ะทุกคน มันใช้ที่สูบเอาเพราะว่ามันเป่าไม่ได้ แล้วก็อีกเช่นเคย เป็นไม้ยูนิคอร์นค่ะ <laughs> จะบอกว่าน่ารักมากๆเลย ใดๆคือตอนแรกคิดว่าการเป่าลูกโป่งอะลำบากแล้ว พอมาเจอไอ้ที่สูบเนี่ยทุกคน ปวดแขนไปดิ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อออใบทำได้ <laughs> เย้เสร็จแล้วเป็นไงสวยไหมทุกคน ใบชอบอันนี้มากๆเลยอะสีสันสดใสสุดๆยายออของเราก็คือกรีดกราดสุดๆไปเลย อีล่าก็งงเลยว่าเขากรีดอะไรกัน <laughs> แกแต่อันนี้สวยจริง เจ้าออของเราคือแบบชอบสุดๆไปเลยอะดูสีสันของมันดิน่ารักยายออของเราก็คือเล่นเพลินเลยค่ะ
โปรดมารักฉันที่จะได้ไหม ให้ฉันเป็นแฟนเธอ
เล่นไปเล่นมาเป็นไงกระโปรงหลุดเลยค่ะ <laughs> เห็นของเยอะแบบนี้แล้วเนี่ยยังไม่เสร็จนะทุกคนยังมีอีกจะบอกว่าเหลือของตกแต่งเยอะอีกมากๆตอนใบสั่งก็คือกดรัวๆเลยพอมาถึงจริงๆคือแบบไม่รู้จะจัดยังไงมันเยอะมากๆเลยค่ะเราทุกคนดูอันนี้นะเนี่ยใบสั่งไอ้ที่มันเป็นเขายูนิคอร์นมาใส่ที่หัวแบบนี้ด้วยเป็นไงน่ารักไหมซึ่งแน่นอนค่ะยายออของเราก็ชอบสุดๆไปเลยของตกแต่งเยอะทำเองทั้งหมดไม่ไหวก็ให้แม่ช่วยไปเลยสิคะ <laughs> แม่กับย่าก็ช่วยกันสร้างรถเลยมันเป็นรถสำหรับไว้วางพวกขนมค่ะแล้วตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วใบก็เลยต้องเตรียมพวกขนมไว้รอเดี๋ยวอีกสักแป๊บเพื่อนๆก็คงจะมากันค่ะในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นไข่ที่ใบซื้อมาให้ออเล่นนะคะต้องเอาแช่น้ำไว้ประมาณ1วันค่ะทุกคนแล้วพอตื่นมาเนี่ยมันก็จะละลายแล้วมันก็จะฟักไข่ออกมาส่วนข้างในจะเป็นอะไรก็ต้องไปรอลุ้นกันค่ะซึ่งแน่นอนมันคือยูนิคอร์นค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวยังไงไปต่อกันที่ EP 5 นะคะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ใบมีเกมสนุกๆมาแนะนำนี่เลย Eggy Party ไม่รู้ว่าน้องๆเล่นเกมนี้กันอยู่แล้วไหมหรือใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยต้องไปลองเล่นกันดูแล้วนะเพราะว่าเกมนี้มันสนุกมากๆแถมเรายังสามารถดีไซน์น้องไข่ของเราเองได้ด้วยส่วนน้องๆคนไหนที่อยากเล่นเกมนี้กับพี่ใบกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะแล้วเจอกัน